สบายดีเด้อสบายดีพอแม่พี่น้องมาเด้อมาห่อเกี๊ยวนำกันห่อปอบเป,ปี้ยะหน้าตาเด้อนี่เด้อโอ้ยม้นนี้เฮ็ดยั้งตั้งหลายอย่างคุ่นะท,นท้งเฮ็ดไข่นกกระทะไข่เต้าขนมไข่เต้า,า,ตา,า,า,ตาทางเฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้ผัวก,กินแล้วก็ห่อเกี๊ยวห่ออันปอกเป,ปี๊ยะ เพราะว่าอย่างจะไปให้ครูเชื่อีน,นกระยับอยูยีเธอเด็จะไปให้ครูยูงเรียนลูกชายเพราะว่าข้าเจ้าว่าขา้าเจ้าวันเคยได้ยินว่าเปาะเปี้ยนะมันแบว่าเสร็จมันเป็นอาหารบ้านคอยดอกแต่ว่ามันเป็นอาหารไทยอาหารไทยนี่คือฮู้กันอะไรเนาะอ,อืม,ม,นนนมเกิอะไรขนเ,าเ,าเนาะจ้ เพราเพรไม่ไโอ้ยล e oh, oh, ูกข ah, okay, ัานะคอนเทคอนเทอ๋ออยากกินวาซลทีอ๋อลทีอยากกินวาซาบายดีกินสบายดีนะแม่วาันเด็กทะเลเสียวลีชีมินิตเอยากเอโอเครปะที่อยกมาโปบาโปบาละเว้น เฮ้ยลูกนี่กระดาษชิสบายดีน้ำแล้วแม่จะให้แม่จะให้แม่จะให้อะไรเพิ่อนโอ้กระดาษสบายดีแล้วย้ำมาเออกระดาษสบายดีน้ำมาสบายดีสเ่นนะอยากสบายดีเด้ออย่าเฝ้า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  เข้ากองน้ำเข้าเป็นๆเดี๋ยวต้มกินเลยเออจะให้อายเข้ากองน้ำในละเออไปเราตก๋นจะเป็นชาติอ้าวอายเก็บใส่กล่องนี่เด้อไม่ให้แล้วลายใส่กล่องเอด้อด้วดยเช่นตัวสวยอืมอ๋ออืห่อก่อนจะเป็นก้าห่อก้าห่อโอ้ยทั้งที่กินทางที่หอ่อเอ้าอืมยาเลี้ยวยาเลี้ยววันวนี้นะ ขนาดไหนหอ่อแต่โดนบ่ามาเริ่มกิดให้ปุ๊บมาปั๊บเนี่ยยอมไ่ยอมคนนี่ไมม่มาเกะกะมาควงทางมาคุงยังนเนาะอันมาย่างบ่าแล้วเมื่อกี้ข้างๆขา่ะเขาจะบอกว่าอาหัน อาหารไทยโ่แพสชาใดนรกโลกแม่นลีลีเด้อพี่น้องเอ้ยไปหาประสบการณ์จากที่ห้าปีเปิดห้านอาหารช่วโชเทช่วยโเอซ่วยเวโบโดยแม่แล้วไข่เอาแม่แม่เฮ้ยมันอยากซอยเดยอุ้ยขาดซ้ำเด้งแฮงแล้วมันอ้วนลูกที่จริงก็ห่อแต่โดนพวกละ เอาโฟมนึงออกมาเอาออกไว้หมดค,คืนไพ่พี่น้องออกจากโซ่อันตู้แซ่แหงะนะมันละแข็งล้วันนี้นะละแข็งโอ้ยตายตายตายแล้วแผ่นอื่นออกมาเอาโุมอื่นออกมาเอาโุมอื่นออกมาอันแป๊บเดียวสั่มโมเดียวก็ละลายแล้วมาจากตู้แช่แ็งกันนะฟ้าลมได้ยินบอฟ้าลมแหง้งลมแหงแ้งเน,นี่ยจะคิิ่แล้ว เช่นเก่าแล้วมื่อน,นี้นะเฮ็ดอันค่อนข้างเปื่อยเปยื่ยอยวอ่ะเอาเมียนทั้งเคสทั้งกินนอนนี่เนาะคนด้ยแถมพันยังมาเข้ากองไปไปเขลยะบมเข้าแล้วเข้าแล้วอโอ้ผมว่ามันใช่ลายโค้งเข้าแล้วไม่ใช่ตูด้ดัอืมไม่ใช่ตูด้ดัสอืมเลือดแม่พาไปนอน ใหพาไปนอนช่องแผ่นผนจนลุกช no, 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 no. ่องแผ่นมาดีมุดไปเ่าไปด่าไปจับไปให้แม่ไปเดียวเดียวไปเดียวแม่จีกก่อนแม่จีกแป้งแผ่นแป้งก่อนเดียวมันขาดแล้วเนี่ยนี่นะขาดดอกขาดแล้วบูขาดดอกจังไหนนี่ขาดแล้วจับไว้จับนี่ไว้จับนี่ไว้บอกเพราพราใส่เพราใส่เดี๋ยวมาให้แม่ไหนโปรดกิะโดดเราโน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 ให้แม่ไครกระโดดพวกเรากระโดด่วก็ราทีละ ไปห่อเองแล้วบะเนี่ยเพอ่์มันเข้ากองก่อนบะเนี่ยเบอร์เข้ากองก่อนบบเฮ็ดของแม่ได้แม่พาไปนอนไนดะ้แม่บวด่ายแล้วนี้ไม่จะพาไปนอนแล้วหืมเนาะสิีหละโบอยากห่อย้อนจังเชีหละเอาเพิ่มแม่อยังวะเอาเพิ่มแม่เมื่อนาเพิ่มครูได้เว้ยเพจห่อของแม่ มื <mile> ่อจะเพื่อครูอายล้วไปบมื่อนะก็สไปกาวก็สไปกาแกก็ยีก็สเอออาิดอาิดเชื่มันติดเชื่กันวสตร์อตอไอ้มากบมากลำคาญแล้วล่ะชว่จีหแล้วมนแล้วมันเราจะไปนอนคนนี่อยากนอนแล้วมื่นจะค่อาบน้ำตื่นมาอาบน้ำแล้วไปเนียมื่อนะเหลือลายเพียเลยลูก ที่ผ่านมาเอทห่อแนน,นอยๆเดี๋ยวเราก็ไปนอนพร้อมกันลูกจัะนอนแล้วไหมจัะนอนแล้วบัเดียวบัเดียวแม่พาไปนอนหยับมาได้ไหมหยับเข้ากองได้ไหม๋ยวแม่พาไปนอนไข่นี่เปรก็สเตไข่นามบดัเติดไ<ค>ข่เปรกัสเต้โอเคใส่ให้มันติดลูกโอเคเมื่อมันบูเมื่อมันบูมมาออกไหม ไข่นียนแค่แ่มูคีวน่ไข่ทีธรรมดาเอาตีไข่แต่ไข่ขาวมันที่ตกลงขั้นใดหาไหรตีแต่ไข่ขาวพลงตีไข่แดงใส่นมกันตีแล้วจะค่อยคือพรยาเนาะจเที้ำอะไรมามาตักเลไปไปโอ้ยพี่มาตักซช่พี่ตักสชพี่จะนวดฟ้าเป็นนอนนมกันเครืองพุกอโอ้ยนอนตอยากกินก็อยากไดกินนทนอทุกคนเราเป็นเราอยู่มันซาดใกคนเลย อ,อุณหบาร์เล่บาเล่ืมคุกันโดโน่เอ้น้องน้อรอบหน้านี้ไล่ยๆกระลำหัวโลนึงหมูเครื่องกิโลกระเจ้าปันเด้ออีกละ ธรรมดาเบสตัวน้อยกันนี้แหละธรรมดาเอสแผ่นใหญ่ๆธรรมดาเมบสไอตัวไอตันตัวใหญ่ๆชุดเดียวโอ้ยพี่พี่พี่โอ้ยวางวางจนน้นมันคิดว่าได้เป็นนวลสักแบนี้ไรมันจะได้เล่นกันอยู่นี่นะมันพ่ดได้เป็นนวลสักแบบนี้ไรคนเลยถามไปดูมักจ้างกินอยู่นี่พูดได้กินข้าวแม่คืวทอดมันฝรั่งกับเซลโมดในกินแล้วพูดวุยอิ่มบ่ะหึ โบอิ่มปะไอ้โบได้กินวะอืมแม่ให้เธอกินมะกอไนโบได้กินวะท่ามเลยดูบบได้กินปะโบเบอเฮ็ดแต่บบเฮ็ดแต่สูเสียวเป็นลำมโนมีสูเสียวย่าบบก้าเสียสิบบแม่ให้เธอมาติดไอ้เอาไปเมียนอะไแล้วเธอสียวเสิอุณาต์บาเลยยายบาลีดื้อเทอน้อเมื่อยน้ำเทอเด่พี่ปาน่าเอ้ยไปห้างไปให้ทำเล็บไปให้ได้เป็นนอนนี่นะที่เราคนเป็นนอนนี่นะโบอยากนอนวะอื จะไปให้แพงให้ครูครูสามครูคนนี้เอาไปเมียนสนนนนนอนนม่งอวาหมดวางเม็ดวางเม็ดเสรเรต้องเอาไปมื่อื่นน่ะฮะพูกแคว่าจะมยว่จะเตมนันด้วยสิจะเป็นจากซเราต้องงมลูกงมไอ้น่ะจะไปให้โปรเฟสโรายเออจะไปให้ครูไอ้นี่ไหคือ โอ้ยเาินบอยู่บสาวมดมอใครอยู่แล้วก็ได้บ่อเฮ็ดบ่อเฮ็ดชีสาวพนี่สาวพ่ต้องนอนะแม่เลยอืมบ่อเฮ็ดบ่อยนะบ่อต้องเก็บออกมาลูก นอต้องเก็บออกโอ้ยลำคานเด้ำคาคนนี้เบาบต้องเก็บออกลูกมั่ี้เนี่ยหรืออันไสกี้สตกี้สตกี้ยอมแล้วยอมแล้วจนั้นเบาีอาากสตกี้สกมาเซมดบุกมดชุนอยานอนล้งี้เงาเลยบลินเบลินบลบลนินรอนนนนนลอย่าอย่าย่าไมโบยอย่มโบย่าเหมโบยม่จยเปปลยอย่าไปนอนนั พ่อตูป <No. S 2> no, right. no, ูตูย่าเนิ่ไปเนอ่นเป็นนอนดำหญ้าแล้วเชื่อไป็นนอนดำหญ้าแล้วไปอากีนอนชี้ติมันจีเพร่ขนาดรู้มันจิ้เตะของแม่นะตายตายลาแล้วพี่ป้าน้าอาลาแล้วคนเฮ็ดเตะแล้วลาแล้วอากีนี่ถามมาแล้วยังบ่แล้วเด้อประมาณสามสี่แผ่นนี้ละไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากคลิปไปชมำให้แหลกโยมพุทธ ผู้ใดมากก็อย่า oui> ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อไปแล้วมูลนิธิหน้าไม่ได้สบายดีเด้ออย่ามาอย่ามาทำไมเออเออยกโฟโต้สตูเนาะอุนัดวางอันนี้อืมอันนี้ให้ละวางไหมเออโรดิโตสอันนี้เออเอเปร่าอันี้นะ เออเติดเชื่อกันแะไรเอา妈妈มาทำไหมเออติดเชือกันยบายมาเอเอสตอสทอสงเอสตอสทั้งเออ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 มาไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมากันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยังมักดติดตามมาเลยบอายบายเด้อกดติดตามช่องไม่ลูกขอเลยเลยบายบายสบายดีเด้อบาย